กลายเป็นนักการเมืองสุดฮอตชั่วข้ามคืน หลังอภิปรายนโยบายรัฐบาล ที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์นักการเมืองน้องใหม่จากพรรคอนาคตใหม่นำเสนอแนวทางแก้ปัญหาเกษตรด้วยทฤษฎีกระดุมห้าเม็ดที่แม้แต่รัฐมนตรีและผู้ที่รับฟังถึงกับเอ่ยปากชื่นชม ยกให้เขาเป็นแบบอย่างของนักการเมืองที่อภิปรายได้อย่างสร้างสรรค์ แต่กว่าจะได้รับคำชื่นชมพิธาบอกว่าเขาและทีมงานฝ่ายข้อมูลของพรรคต้องทำการบ้านเตรียมข้อมูลอย่างหนักไม่แพ้กัน ก่อนมาขมวดเป็นทฤษฎีให้ผู้ฟังเข้าใจง่าย บวกกับประสบการณ์ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในฟาร์มที่ประเทศนิวซีแลนด์ตั้งแต่เด็ก
เตรียมเองครับก็ส่วนใหญ่แล้ววันเสาร์อาทิตย์ก็จะลงพื้นที่ผมก็คิดว่าการ อภิปรายที่ดีจริงๆแล้วมันต้องเริ่มที่นอกสภานอกห้องประตูก่อนที่จะเดินเข้ามาซะอีก หลายๆเรื่องเนี่ย ในฐานะที่ผมเป็นผู้แทนราษฎร นิยามก็บอกอยู่แล้วเป็นผู้แทน ของราษฎร เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีปัญหาทุกข์ร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินทำกินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ ลงไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ก็ไปเกือบหมดภาคอีสานก็ไปเกือบทุกที่ด้วยความที่เป็นคนชอบเที่ยวชอบอะไรอยู่แล้วก็ค่ำไหนก็นอนนั่นอยู่กับเขาก็ได้รับฟังปัญหาที่มันลึกขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเวลาที่ กินนอนด้วยกันเขาปิ้ง เนื้อพลยาคำให้ผมกินเบียร์กันคนละแก้วสองแก้วปุ๊บเขาก็จะเล่าให้ฟังถึงความอึดอัดในใจของเขาเตรียมใจมาพอสมควรรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่มีขวากหนามอะไรเลยคราวนี้ถ้าเราทำใจกับมันได้แล้วเราก็เริ่มมีสติกับมัน พอมีสติกับมันแล้วก็โอเคก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปคำพูดของคนเรามันก็ทำร้ายเราได้แค่นี้ ถ้าเกิดคุณเปิดใจให้เขาทำร้ายได้คำพูดเขานิดเดียวเขาก็ทำร้ายคุณได้แต่ถ้าเกิดคุณบอกโอเคแล้วผมขีดเส้นไว้แล้วคำพูดของทุกคนทำร้ายผมได้แค่นี้เนี่ย